สวัสดีครับคลิปนี้ เราอยู่ ปั๊มพีทีนะครับ อยู่ปั๊มพีที อ่าตอนนี้ก็จะสี่ทุ่มนะครับตอนสี่ทุ่ม ใครรู้จักดีครับแยกตะโกมันมีด่านนะครับมีด่านซึ่ง ก็ ไม่รอดครับถ้ารถบรรทุก ยังไงก็โดนครับ ข้างหน้ามีด่านซึ่งผมจะไม่ไปผมจะจอดนอนรอ ไปก็สี่ร้อยไปทำไมครับ ผมจะรอให้ด่านเลิกก่อนไม่ไป ซึ่ง เขามีด่านครับ ก็ ใครที่มานะครับ เส้นตะโกนก่อนเข้านางรองครับ ตั้งประมาณห้าโมงเย็นครับถึงสี่ทุ่มโดยประมาณเขาจะตั้งด่าน คุณจะโดนทุกข้อหา เห็นไหมครับนู่นแวบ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  ถามว่าผิดไหมผิดผิดยอมรับผิด ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ว่าไม่ผิด นะ อ่าเขาจะตั้งให้เราหนึ่งข้อหาอยู่แล้วครับอ่าที่รถเกี่ยวนะครับรู้ๆกันครับบรรทุกยื่นครับ ก็บรรทุกยื่น เนี่ย ยื่นออกนอกตัวรถ เนี่ยเราจะแก้ไขปัญหากันยังไงครับ ถามผู้รู้เลยครับแนะนำเลยครับผมเคยถามตำรวจนะครับที่แล้ว เราจะแก้ไขปัญหายังไงถามตำรวจนะครับ อ่า เราจะทำยังไงไม่ให้รถเกี่ยวโดนจับข้อหาบรรทุกยื่นซึ่งร้อยทั้งร้อย โดนอยู่แล้วครับข้อหาบรรทุกยื่น ยื่นเยอะไหมมันไม่น่าเกลียดครับนี่มันยื่นออกแค่นี้ครับ ประมาณสักยี่สิบเซนไม่ถึงสามสิบเซนด้วยซ้ำก็ด่านก็จะตั้งเรียงยาวผม ผมเคยไปแล้วครับโดนไปสี่ร้อยครับก็ขอสองร้อยไม่ได้ครับไม่ได้ครับมันเป็นกฎ มันเป็นกฎอ่ะผิดเราก็ยอมรับผิดครับแต่ ภาษีพรบเรามีหมดครับเราไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรแต่ก็โดนครับยังไงเขาต้องจัดให้หนึ่งข้อหาครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรือเป็นอะไรก็ ยังไงก็โดนครับถ้าเข็นรถเกี่ยวมาซึ่งผมตีเครื่องนอนเล่นดูเขาก็ตั้งด่านดีกว่าครับ อดใจรออีกเพราะว่าผมจะกะมาตอนตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้วครับผมจะ ก็รอให้เขาเลิกด่านแล้วผมค่อยไป ตอนนี้ก็ เรียงรายเรียงรายนู่นบุ๊บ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  ตั้งทุกวันครับไม่มีวันหยุดราชการขณะวันตรุษจีนวันพระใหญ่วันอะไรครับตั้งทุกวัน แต่ก็เป็นหน้าที่ของเขาครับเราก็ รู้ตัวว่าผิดก็อย่าเสนอหน้าไปครับ ยังไงก็โดนครับย้ายรถเกี่ยวอาชีพเรา โดนทุกอย่างครับ ก็ถือโกง ก็ถือเจ้าของหน้าโกงถึงได้หน้าโกง ขึ้นมาบนถนนก็ โดนตำรวจจับข้อหาบรรทุกยื่น จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ บางทีก็อืม เอาง่ายๆมีเรื่องที่แบบน้อยใจอยู่นะประมาณว่า ข้าวเกี่ยวนี่ตอนเกี่ยวนี่ก็คือพอใจแบบว่าเกี่ยวดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอตอนจ่ายเงินก็จะมาบ่นว่า เนี่ย ตรงนั้นก็เหลือตรงนี้เกี่ยวเหลือเยอะ บางที ทำไมไม่ย้อนมองกลับดูตัวเองบ้างครับ หนึ่ง หนึ่งพื้นนาน่ะเรียบไหม นามันเป็นร่องมันเป็นกระโดดแล้วก็เขาก็ไปหยอดแนวตัด ไม่ไม่หยอดตามแถวตามแนวที่รถมันจะเดินหนึ่งก็คือว่าถ้ารถมันเดินนิ่งมันก็กินได้ดีครับ มันไม่กระโดดรถไม่กระโดด ง่ายๆว่า ถ้าเรากินข้าวอ่ะเอา กินข้าวทั้งรถ กินข้าวทั้งรถรถเลียนตัดหล่องรถ รถลูดลูกระนาดเนี่ยเอาเลยนายมันเหมือนลูกระนาดครับลูกระนาด เราลองกินเข่าไปตักเข่าใส่ปากมันสิรุดปากกันบ่มันก็หลักการเดียวกันครับเนี่ย มันก็เป็นหัวแทงครับหัวแทงแล้วก็โซ่ตีเข้าไปครับ มันจะไม่ให้ไม่หลุดมันไม่ได้ครับก็ วันนั้น ตอไม่ปักครับ ดีปากไม่ชนแต่ล้อชนครับผมกิ้งตกรถครับผมกิ้งตกรถ ผมก็เจ็บช้ำนิดนึงครับแต่ว่า ผมก็ไม่ได้ไปด่าเจ้าของนานะผมไม่ได้ด่าผมก็แค่ไปบอกนายหน้านายหน้าเขาไปบอกว่า ตอหมดหรือยังตาตาเขาก็พูดหน้าตาเฉยว่า เออมันมีตอเดียวแค่นั้นแหละเขาไม่ได้ว่ารู้สึกจะสำนึกผิดอะไรนะครับ เขาห่วงแค่ผลผลิตเขาแหละ ประมาณนั้นอะ ว่าข้าวโพดกูจะร่วงจะหกจะอะไรไหมจะเหลือเยอะไหมเขาห่วงแค่ผลผลิตเลยเขาไม่ห่วงว่าเอ้ยลามึงเจ็บไหมอะไรงี้ตาลืมบอกอะไรเงี้ยบ่มีครับบ่ได้มาถามบ่ได้มาบอกเขาเลย แบบผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนี่นี่คือหัวอกรถเกี่ยวครับแต่ นั่นแหละครับ ข้าวโพดไม่ดี <laughs> ได้น้อย ขอลดหน่อยได้ไหมข้าวโพดไม่ดีมันตาย มันเกิดจากอย่างคือเจ้าเจ้าบ่ดูแลรักษา เจ้าเอ่อปล่อยให้หญ้ามันขึ้นไม่ฉีดยาไม่ใส่ปุ๋ยข้าวโพดมันไม่ได้ผลผลิตที่ตามที่บ้านที่เมืองเขา มันเมืองเขาได้หลายแก นั่นแหละครับ เรา เราต้องขอลดต้องขอลดนะ ขอลดไปหนึ่งไร่สมมติว่าสิบไร่ขอลดไปหนึ่งไร่เราก็ขายไปแล้วเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแล้วเหลือเท่าไหร่ได้วิ่งเต็มเหมือนเดิมอันนี้เราก็ไม่ซีเรียสครับเราก็พูดแบบ หัวอกเราบ้างครับแบบ ผมเชื่อว่า อาชีพอย่างเราเนี่ยอย่างข้าวเขาก็จะเกี่ยวให้หมดทุกเม็ดทุกรวงมันไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจจะเหยียบหรือจะอะไรครับ บางที มันก็ต้องบึงไถนานะครับวิ่งนาเล็กไหมรถมันต้องเลี้ยวบ่อยไหมพื้นนามันเรียบไหม เหมือนว่า เขาสะดวกแบบนี้เขาหยอดแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบให้รถมันต้องเลี้ยวน้อยที่สุดน่ะก็คือว่า มันวิ่งเก็บเกี่ยวได้ไปแนวยาวๆมันไม่ต้องเลี้ยวบ่อยครับนี่เลี้ยวบ่อย จังหวะที่มันถอยมันก็มองไม่เห็นมันก็อาจเบียดอาจชนบ้าง อาจสะกิดล้มบ้างบางคันก็ แค่ฝาครอบมันเฉี่ยวหน่อยเบียดหน่อยหนึ่งมันก็ชนล้มแล้วครับ แปลงนั้นก็ เจ้าของนาก็ยังพูดเองเลยครับก็ยังออกปากเองเลยว่า คันนี้น่ะ มันล้มง่ายตาเลยไม่อยากไปย้ายสปริงเกอร์บ่อย ถ้าไปย้ายสปริงเกอร์บ่อยข้าวโพดตาล้มหมดนาเนี่ยเออ เราก็ยังหูครับแต่ว่าพอรถเกี่ยวเกี่ยวล้มเกี่ยวชนบอกว่าเหลือเยอะ เออ นาก็ประมาณปีแปลงนั้นนะประมาณหนึ่งวิ่งละหนึ่งงานครับหนึ่งงานกว่าๆครับแล้วก็มีเสาไฟฟ้าอยู่ตรงกลางแล้วก็ล้ม เดินมาด่าโวยวายบอกว่าเกี่ยวเลยเยอะเกี่ยวไม่สะอาด จะให้ขึ้นจะให้คันนี้ขึ้นผมก็ นี่แหละครับอาชีพเขา มุมมองเขาครับแต่ว่า เราก็อยากทำให้มันดีที่สุดครับแต่ว่าหัวอกเขาก็คือว่า รถเราอุบัติเหตุไปชนตอที่เขาไม่ปัก ลืมเขาพูดว่าแค่นี้ลืม <laughs> แต่เขาเกี่ยวเหลือ เกี่ยวไม่หมดเกี่ยวไม่ถูกใจเขาตอนจ่ายเงินทั้งจ่ายทั้งบ่นกันนี่ครับคืออาชีพเขาครับอาชีพเราเราต้องเจอ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เจอ เราต้องเจออะไรแบบนี้แต่ เล่าสู่ฟังครับเล่าสู่ฟังหาว่าจมเคยว่าจมกันเลยบางทีผมก็น้อยใจนะครับแบบ เออเราลงทุนทำรถมาตั้งกี่ล้านครับแล้วต้องมาพลาดเพราะว่า ลืม เขาไม่ได้สนใจนะครับว่า รถเราจะชนตอชนอะไรแบบเสียหายมากน้อยแค่ไหนแบบเหมือนปาก คุณปู่ปากเพชรก็ผมก็ต้องไปตัดใหม่ตัดขึ้นใหม่ไม่รู้จะหมดกี่หมื่นครับ แค่เจ้าของนาบอกว่าลืมเลย เขาบอกก็ลืมก็หาไม่เจอแค่นั้นครับเขาไม่ได้มาช่วยรับผิดชอบอะไรเราเลยครับนี่ครับ อาชีพเรามันมันก็ต้องเห็นใจกันครับ มันจ่ายเงินทั้งจ่ายทั้งจมนะครับ มาเท่าส้นต่อส้นอย่างก็บางทีก็คำขอโทษสักคำก็ยังดีโอ้คนยังลืมอีหลีว่าสันเจ็บเวลาว่าสันเป็นจังไหนเนี่ยโอ้มันก็รู้สึกดีนะแต่ว่า ไม่ได้พูดถึงเลยเออคุณลืมแล้วก็เดินเก็บข้าวโพดต่ออย่างเงี้ย โอ้โหชีวาอย่างไรครับ เนี่ยจมครับจมมันก็เป็นคอนเทนต์แต่ผมก็พูดเรื่องจริงนะ แต่ผมไม่คุ้มไม่อะไรมันก็ในเมื่อเราทำมาแล้วเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดครับ ประมาณว่าอะไรสิ่งที่เรานำเสนอไปเราก็อยากให้ แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงครับปรับปรุง เราช่วยเหลือกันครับทำยังไงก็คือให้รถมันเดินง่ายเดินสะดวกก็คือว่าเราอยากให้ผลผลิตทุกคนอ่ะอยากเก็บเกี่ยวให้มันได้ดีที่สุดนะครับไม่อยากให้มันเหี่ยเพราะจะเม็ดหนึ่งครับในใจเนี่ย แต่ว่าก็ต้องซับ support ช่วยกันครับไม่เป็นว่า กูสะดวกแบบนี้กูมาเฮ็ดให้น้อยๆกูมาเฮ็ดเป็นร่องสิรถมึงยางกูนี่เนี่ย กูมีหน้าที่ด่ามึงอย่างเดียวโอ้โห นี่กูเล่นโฟเวอร์ รถแบบจะกี่ร้อยล้อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยวิ่งไปเนี่ย รถเป็นร้อยร้อยล้อนะครับ วิ่งไปหน้าตาเฉยครับนั่น ซึ่งขนส่งเขาไม่ให้อยู่แล้วเนี่ยเขาไม่ให้ แต่ก็วิ่งผ่านด่านหน้าตาเฉยเลยไม่เป็นไรครับ อย่างเราแบบหนูอีเลนี่อ่ะโดนแล้วยังไงก็โดน เดี๋ยวก็โดนหนึ่งข้อหา ไม่คิดว่าของไหนครับ เอ้า ถ้าผมไปผมก็ต้องเสียสี่ร้อยผมรอดีกว่ารอด่านเลิกดีกว่า เก็บไปกินขนมระหว่างทางดีกว่าสี่ร้อย ยังไงก็โดนครับ ครับ ก็จำไว้นะครับด่านนี้ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ ถ้ารู้ว่าผิดไม่ต้องมาครับโดนสี่ร้อยผมโดนมาแล้วครับโดนมาสองรอบแล้ว